คลิปนี้เป็นคลิปเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนะครับ ตัวนี้ก็คือมีหนึ่ง หลักๆนะครับ ก็คือยางกิ้งโซ่นะครับ หัวยางดัน ตัวดันดันโซ่นะครับ ตัวนี้ เบอร์ของแท้เลยนะครับ แล้วก็ โซ่ราวลิ้นนะครับ เป็นของแท้มานะครับ ก็ ตัวกดโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับ ที่มันพังไปนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แล้วประเก็น ประเก็นจานไฟนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูการประกอบกันนะครับ เบื้องต้นก็ ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปก่อนนะครับ โซ่ราวลิ้น เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนี่ก็อยู่ที่แปดสิบแปดข้อนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็มาใส่ยางกิ้งโซ่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ใส่ให้เข้าอยู่ระหว่างกึ่งกลางของโซ่นะครับ แล้วก็ขยับหานะครับ ใช้มือดันขึ้นนะครับ กดล็อกไว้นะครับเมื่อตรงรูแล้วตรงรูแล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ขยับให้ตรงรูนะครับ กะให้แม่นนะครับ ก็นี่ตรงนี้ตรงแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปก็ขยับขยับหมุนหมุนดูนะครับ เข้าแล้วนะครับ ก็ขันน็อตได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่เดี๋ยวไล่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ตึงๆนะครับ ขยับดู โอเค เข้าเรียบร้อยนะครับ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางโซ่ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็มาใส่ตัว ยางรองตัวนี้ ยางรองโซ่ ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะมีน็อตตัวนี้เป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ เป็นประแจ L หกเหลี่ยม ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็มาใส่ยาง ไปกดโซ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมีบูทหนึ่งตัวนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ จะเป็นน็อต มีแหวนที่แปะบังคับไว้นะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็มาตั้ง mark จุดระเบิดกันนะครับ ใส่ เฟืองอ่าโซ่กันคือลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับอยู่ศูนย์ใต้บนนะครับอยู่ศูนย์ใต้บน แล้วก็ตรงนี้ก็คือ mark ตรงนี้ก็คือ อ่า เฟืองตัวเล็กข้างล่างเนี่ยต้องให้ลงล็อกตัวนี้นะครับ ให้ลงร่องนะครับ แล้วก็ จุดศูนย์ตัวเนี้ยนะครับต้องให้ตรงกับ ติ่งตัวนี้นะครับ สรุปว่าก็คือ mark ให้ตรงนี้ ศูนย์ใต้บนให้ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวมาใส่กันนะครับ ในเบื้องต้นก็ จะค่อยขยับหานะครับ ใส่เข้าไปก่อน พอใส่เสร็จแล้วก็ก็ใส่ถ้าไม่แน่ใจก็ ให้มาใส่ที่ให้มาเล็งที่ อาจารย์ไฟประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้ว มาร์กจุดศูนย์กลางตัวนี้นะครับ ก็ เล็งตรงนี้นะครับ ร่องริมก็ตรงติ่งนี้นะครับ แล้วก็พอประกอบเสร็จขันน็อตเสร็จนะครับ ก็ ใส่ จานไฟนะครับ ใส่ชุดจานไฟเข้าไป เดี๋ยวก็มา test ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าตรงหรือไม่นะครับ ถ้าตรงแล้วก็ ใส่ตัวดันโซ่เข้าไปเลยนะครับ ก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่กระบอกดันโซ่กันนะครับ ตรงนี้เขาจะมาแยกกันมานะครับ แยกกันมาก็แกะเลยนะครับ แล้วก็จะมีลูกยางของ Honda ของแท้เลยตรงนี้ ของแท้จะทนทานกว่านะครับ ก็ใส่อีกมุมมุมนี้มุมนี้ใส่สปริงนะครับ ก็ใส่อีกมุมหนึ่งนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ที่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ใส่ดันขึ้นไปสุดแล้วนะครับ ก็ ใส่สปริงเข้าไปนะครับ ตามด้วยสปริงนะครับเข้าไป สปริงก็เอามุมนี้ขึ้นนะครับ มุมทางนี้ก็เอาไว้ใส่หัวน็อตนะครับ เขาจะมีล็อกใส่ของเขาโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ ใส่แหวน ซับน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับกันกันรั่วกันซึมนะครับ ก็ ใส่เสร็จก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ ใส่น็อต ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับขันล็อกให้แน่นเลยนะครับ ไม่ให้น้ำมันซึมนะครับ แล้วตรงนี้เป็น น็อตไล่ไล่น้ำมัน ไล่ลมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับ แต่น็อตให้ตึงเลยนะครับ เช็คขันน็อตอีกรอบนึงนะครับ ต่อไปก็มาไล่ไล่ ใส่น้ำมันนะครับ ไล่ลมกระบอกดันโซ่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ไล่อีกครั้งหนึ่งครับไล่ข้างนอก อันนี้ไล่ข้างในนะครับ ไล่ให้แข็งเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาไล่กันข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากติดเครื่องแล้วนะครับ ให้แน่ใจว่าขันน็อตทุกตัวแน่นแล้วนะครับ ห้ามบอกว่าลืมห้ามบอกว่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับพวกน็อตพวกนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้แน่ใจว่าขันน็อตทุกตัวตึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราใส่ถอดประกอบหรือว่า ตัวนอกตัวไหนไล่ดูนะครับให้มันตัวไหนที่ว่ามันหลวมที่ว่าเราไม่ได้ถอดก็แล้วแต่นะครับ ให้มันแน่นนะครับ โอเคก็ต่อไปก็ มาใส่ แมกนีโต กันนะครับหรือว่าจานไฟนะครับ เบื้องต้นก็ใส่ชุด สตาร์ทมือไปก่อนนะครับ จะมีมีลูกปืนเข็มนะครับตัวนี้เรียงไว้ครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วต่อไปก็ ใส่เฟืองสตาร์ทก่อนก็ได้หรือว่าใส่ทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ไปเลยนะครับ เฟืองสตาร์ทตัวนี้ก็จะมีโบลต์อยู่ข้างนอกหนึ่งตัวนะครับ คือประกอบให้เฟืองตัวในตัวนี้นะครับให้เข้ากับตัวนี้นะครับ เข้าแล้วนะครับแล้วก็จะใส่ส่วนโบลต์ไปอีกตัวนึง โบลต์ตัวนี้นะครับ ยังไงกล้องอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็มาใส่ แมกนีโตนะครับตัวนี้ ก็ขยับหานะครับ จะมีลูกปืนวันเวย์อยู่นะครับ เพื่อดูว่าลองริมตรงกันแล้วนะครับเข้าลองริมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เคาะนี้ต่อไปก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ล็อกเบอร์สิบเจ็ด เมื่อแน่นเสร็จแล้วนะครับ ถ้าแน่ใจว่าน็อตทุกตัว ประกอบไปก่อนประกอบก็ ห้ามบอกว่าลืมนะครับเด็ดขาดเลยนะครับ ก็เมื่อแน่ใจว่าขันน็อตทุกตัวเสร็จแล้วนะครับก็มาประกบจานไฟเลยนะครับใส่บูทเข้าไปนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็เอาประเก็นใส่เข้าไปเลย ตัวนี้นะครับ ประเก็น ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกะกะก็จับออกนะครับ ต่อไปก็ประกบจานไฟเข้าไปนะครับมัดไฟฝาครอบจานไฟ วิธีใส่น็อตนะครับวิธีใส่น็อตก็ วิธีใส่น็อตนะครับส่วนมาก ชุดนี้ก็คือจะมีสั้นมียาว และบางรุ่นก็มีเท่ากันนะครับก็ต้องดูต้องแย่น็อตดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการใส่น็อตนะครับ ความยาวไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ต้องแย่ดูก่อนนะครับ ความยาวไม่เท่ากันนะครับน็อตแต่ละบางจุด ใช้ตัวทีไล่ให้แน่นเลยนะครับห้ามใช้บล็อกลมหรือบล็อกไฟฟ้านะครับ ก็เสี่ยงกับฝาครอบจานไฟตัวนี้แตกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็คือถอดไม่ออกนะครับไม่ได้เช็คศูนย์ให้ดูนะครับเช็ค mark mark จุดระเบิดนะครับ ตัวนี้ก็ผมมีความมั่นใจแล้วเพราะผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คจากข้างในออกมานะครับ แต่สำหรับมือใหม่ก็ต้องถอดยังไงก็ต้องถอดนะครับเปิดสองตัวนี้ ออกมาดู mark จุดระเบิดตัวนี้ให้ตรง ตัวนี้ mark T ให้ตรงนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู เปิดยากมากนะครับเปิดไม่ออก มันเป็นน็อตแต่งเขาแต่งมานะครับรถคันนี้ก็ ครับทีนี้ก็ปิดฝาให้แน่นทากาวให้ดีอย่าให้น้ำมันรั่วแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็ ติดเครื่องเช็คว่ามีรั่วมีซึมตรงไหนไหมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีรั่วมีซึมก็ ปิดจ็อบได้เลยนะครับส่งงานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ